จอยมั่นใจเลยนะคะว่าหลายคนรู้จักกำแพงเมืองจีนแน่นอน ถ้ามาปักกิ่งอะเนาะยังไงกำแพงเมืองจีนก็ต้องขึ้น list ที่แนะนำต้นๆชัวร์แต่เดี๋ยวนี้ที่เที่ยวใหม่ๆขึ้นเยอะมากแล้วทุกคนคิดว่ากำแพงเมืองจีนยังน่ามาไหมเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจจอยเที่ยวต่อไปด้วยนะรอบนี้นะคะจะพาทุกคนมากำแพงเมืองจีนด่านมู่เทียนหยูค่ะทุกคนฝั่ง East เพราะว่าเขามี chairlift แบบนี้ให้เปิดโล่งๆเลยค่ะทุกคนคือแบบวิวดีมากๆระยะทางก็คือยาวอยู่ตอนขึ้นไปนั่งคือแบบตกใจเล็กน้อยทุกคนมันเหวี่ยงแรงอยู่เด้อก็คือส่งเราขึ้นไปด้านบนเลยค่ะทุกคนไม่ต้องเดินขึ้นเองนะคะอันนี้คือสะดวกมากๆและอย่างที่รู้กันค่ะทุกคนกำแพงเมืองจีนเนาะถือเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่เลยแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆด้วยระยะทางของเขาอะทุกคนยาวเป็นหมื่นๆกิโลเมตรเลยนะและที่จอยเลือกมาด่านนี้นะคะคือวิวสวยด้วยค่ะทุกคนคนก็น้อยกว่าด่าน mass mass แล้วยังมีพวก chairlift ที่ทุกคนเห็นเนาะแล้วก็ cable car มี slide board อีกอะทุกคนแบบให้เลือกตามสะดวกเลยพอจอยมาถึงด้านบนอะทุกคนบอกเลยว่า first impression คือดีมากมันอลังการกว่าที่คิดอยู่นะทุกคนรู้สึกดีนะคะที่ตัดสินใจมาบอกเลยว่าถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ได้ทุกมุมอะทุกคนบางคนเขาก็เดินต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่สำหรับจอยนะคะขอเดินแป๊บเดียวพอค่ะทุกคนวิวมันก็สวยอลังการจริงแหละแต่มันดูไม่ต่างกันมากเท่าไหร่แล้วก็ถ้าใครจะมาทุกคนระวังบันไดเหมือนกันนะมันไม่ได้เท่ากันขนาดนั้นนะระวังสะดุดล้มด้วยก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่ากำแพงเมืองจีนยังน่ามาไหมตอบเลยว่าใช่ลองมาดูก่อนทุกคนอย่างน้อยนะคะ ก็มาสัมผัสความอลังการสักครั้งในชีวิตดูจ้า